สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำยำถั่วพูเนาะ อาจจะไม่เห็นนะคะนี่ค่ะ ยำถั่วพู ยำถั่วพูก็คือเนาะ <coughs> มันก็เป็นอาหาร แบบไงอะ คือ เรายำก็คือเนาะ มัน เป็น อาหารที่ มีผัก มีหมู เนาะ แล้วก็ เหมือน มันเป็นการที่จะไม่ทำให้เรามีไขมันเพิ่มเนาะ เพราะหมูหมูสับก็เป็น หมูสับที่ เป็นเนื้อหมู ใส่นิดหน่อย แล้วก็มีไข่ต้ม ไข่ต้มเราก็เอามาหั่น ไม่เห็น <laughs> หั่นเป็นแว่นๆเนาะ มันก็จะทำให้เรา <coughs> ได้กินอาหารที่ เหมือน ลดไขมันไปในตัวนะคะเพื่อน เพราะช่วงนี้ไขมันสูงเนาะ ก็เลยต้องกินอาหารประเภท คลีน <laughs> นี่ตอนเนี้ยจะไม่ค่อยกินทอดกินมันมาก จะกินพวกเนี้ยเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ เรา นั่นได้เนาะ อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ เปรี้ยว เค็ม หวาน สามรส คือเราต้อง เนาะ ดูแลรักษาตัวเอง เหมือน ต้องกินอาหารประเภทที่แบบ ไม่ให้มีไขมันเพราะเราอายุเยอะเนาะ แล้วก็ มันเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่ เรา มีโรคประจำตัว การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะเพื่อนเนาะ แต่ถ้ามีขึ้นมาแล้วเราก็ต้อง ดูแลรักษาตัวเอง ดูแล ปรับปรุงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภค แล้วก็ พยายามทำให้ร่างกาย <coughs> เรามีความสุข สมดุลกับ ธรรมชาติกับการอยู่ได้อะไรเงี้ยเนาะ มันก็ ต้องค่อยๆไปค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ดูแลรักษาตัวเองนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืน จนแจ้งอะ่ะ ก็ เพราะฉะนั้น อย่าลืมดูแลตัวเองค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ การไม่มีโรคไปแล้วรู้สึกก็จริง แต่ถ้ามันมีมาหาเราแล้วเราก็ต้องปรับปรุงตัวเองให้ได้ ดูแลตัวเองให้ได้ แล้วก็ ปรับเปลี่ยนการทานอาหาร ก็ต้องขอบคุณค่ะเพื่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่มาดูคลิป มากดไลค์ แล้วก็มาทักทายกันเนาะ แล้วแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเนี่ย ยำถั่วพู เดี๋ยวชิมให้ดูก่อน แซ่บค่ะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะเก้าโมงกว่าๆ